เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีลอยกระทงธรรม โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์ ได้นำจุดโคมประทีป บูชาพระรัตนตรัย และถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา ซึ่งวันนี้ทางวัดพระธรรมกายได้จุดประทีปเป็นอักษรภาพลอยกระทงธรรมถวายเป็นพุทธบูชา เป็นรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และรูปกระทงธรรมหลากสี มีกลีบดอกบัวเรียงซ้อนกัน จากนั้นคณะสงฆ์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลกค่ะ ก็ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และแผ่เมตตา พร้อมทั้งได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์หยุดนิ่ง ทำใจให้สว่างไสวภายในกลางกายฐานที่เจ็ด ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ ก่อนที่หลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์จะได้ลอยกระทงธรรมเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยผู้แทนคณะสงฆ์คณะเจ้าภาพ และพุทธศาสนิกชน ก็ได้ลอยกระทงธรรมณบริเวณสระเศรษฐีทะเลบุญ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางวัดพระธรรมกายยังได้จัดพิธีฉลองชัยชิตังเมสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรที่ยอด สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านห้าสิบหก จบ เนื่องในวันลอยกระทงค่ะ โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์
เป้าหมาย และอุดมการณ์ร่วมกันสา
และในโอกาสนี้ท่านก็ได้อ่านทบทวนโอวาทถึงความสำคัญของวันลอยกระทง
ด้วยปัจจัยที่สูงส่งทีเดียว
ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้ลั่น
ความมุ่งหวัง
ระฆังทอง ระฆังธรรมจำนวน ห้าสิบหก ครั้ง จากนั้นท่านก็ได้เมตตาแจ้งเป้าสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรด้วยยอดหมายที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านแปดสิบสอง จบ ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อทัตตชีโวครบรอบ แปดสิบสอง ปี เพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลกได้ร่วมสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของสาธุชนที่ได้มาร่วมพิธีลอยกระทง และชีตังเมสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
อ๋อ ก็คือวันนี้เป็นครั้งแรกเนี่ย ก็เราก็มีแอบตั้งใจเล็กๆว่าเราอยากมาที่วัดพระธรรมกาย แล้วพอดีวันนี้ได้มีโอกาสมา พาลูกชายมาเตรียมชุดจีวรตัดบวชนะคะ ช่วงเดือนธันวาที่หน้าร้านบิ๊กบุญ เราก็เลยถือโอกาสนี้เราก็เลยมา ลอยกระทงด้วยเลย เอ่อบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยพลังของสาธุชนนะคะ คือมันเป็นบุญบันเทิงที่มันหาข้างนอกไม่ได้อะค่ะ เป็นลอยกระทงธรรมจริงๆอะค่ะ ตั้งแต่ตอนนำนั่งอธิษฐานจิตหรือว่าการสวดมนต์ก่อน เราได้มีโอกาสได้นั่งสมาธิอีก เราได้รวมใจ สุดท้ายแล้วพอเรารวมใจเสร็จเรา เราแผ่เมตตาปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ สุดท้ายเราลอยกระทงลงไป สติทุกอย่างความปรารถนาดีทุกอย่างความตั้งใจของเราทุกอย่าง มันลงไปในกระทงนั้นของเรา แล้วมีหลวงพ่อคุมบุญอยู่ มีหลวงพ่อปรารถนาดีกับลูกๆอยู่ตรงนี้ ไม่ประทับใจเราไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ นี่คือความแตกต่างระหว่างการลอยกระทงข้างนอกกับลอยกระทงที่วัดพระธรรมกาย อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสนะคะ สักครั้งหนึ่งลอยกระทงธรรมที่วัดพระธรรมกายค่ะ ก็เนื่องด้วยวันนี้นะคะ จะมีชิตังเมด้วยเราก็รู้สึกปลาบปลื้มในการสวดธรรมจักร และเราได้เป็นส่วนหนึ่งของการชิตังเม โดยปกติแล้วส่วนตัวก็คือจะสวดธรรมจักร เอาจริงๆก็เกือบทุกวันนะคะ แต่ว่าก็สวดวันละหลายๆ ครั้ง นึกเมื่อไหร่ได้ก็จะเปิดธรรมจักรสวดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงนอนหรือว่าตื่นนอนหรือระหว่างทำงาน แต่ว่าการสวดธรรมจักรตรงนี้ถ้าจะมีพลังทำให้มันมีคุณค่าก็คือการสวดธรรมจักรแล้วส่งยอดแล้วยิ่งกว่านั้นคือการสวดธรรมจักรแล้วมาชิตังเมกันที่หน้าธรรมกายเจดีย์กันค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านให้มาสวดธรรมจักรกัน จะได้บุญสั่งสมกันไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะได้เดินกันเป็นทีมไปดุสิตบุรีร่วมกันค่ะ